He said one day you'll leave this world behind, so live a life.
ดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดเผิ้งพี่น้อง มื้อนี้เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง มื้อนี้พาออกป่าหาเห็ดเผิ้งพี่น้อง หาเห็ดเผิ้งพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้ กำลังมาพี่น้อง ไปทางนี้แหละ พาพี่พาน้องมาหาเห็ดเผิ้งพี่น้อง หาเห็ดเผิ้ง ได้บ่พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง โอ้ พี่น้อง เบิ่งอีกก่อน โอ้ สามดอกพี่น้อง ซ้อนกันน่ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง พ้อแล้ว พ้อแล้ว พ้อเห็ดเผิ้งแล้วพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้ว ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไปเบิ่งบ่อนใหม่พี่น้อง จะได้สิพาไปเบิ่งบ่อนใหม่อีก นี่หน่อนางดิน จวดจวด จักหน่อยสิค้นให้เบิ่งอีกพี่น้อง สิค้นให้เบิ่งอีก หน่อไม้พี่น้อง สับเลย เอ้า เอ้า ใหญ่อยู่สิน้อยพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน โอ้ ออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่พี่น้อง หน่อนางดินพี่น้อง หน่อนางดิน ไปหากอใหม่อีกพี่น้อง ไปหากอใหม่อีก ไปพี่น้อง ไปหากอใหม่ นี่ได้นำกระบุกนำพี่น้อง ออกป่าหาเห็ดได้นำกระบุก ได้หน่อไม้พี่น้อง ได้ทั้งหน่อไม้ ได้ทั้งนำกระบุก ได้ทั้งเห็ดพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผาะ พี่น้อง มื้อนี้ เมือแกงพี่น้อง เมือแกงเพชร พี่น้อง นี่ พอดีคอแกง
เหลือแต่แตกมัน
คอแกง พอดีพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นมาหาเห็ดพ้อขี้ วันนี้มาหาขี้พ้อเห็ดพี่น้อง ได้สามดอกมื้อนี้นี่ พอดีไปใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ได้ส่ำนี้เท่าพี่น้อง หน่อไม้ คลิปหน้าเจอกัน